ความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอ ประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระสานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรที่นี่ครับเขาเป็นฟาร์มปลูกเมลอนที่สำคัญครับเจ้าของสวนบอกว่าการปลูกของเขานั้นอินทรีย์ 100% ขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครครับเจ้าของสวนยืนยันอย่างขันแข็งว่าเขาใช้สามเกลอ ตั้งแต่เริ่มต้นจนท้ายที่สุดของกระบวนการเก็บผลผลิตเป็นอย่างไรพบกับเจ้าของสวนได้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โห มีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับ
ชื่อเล่นหรือชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อเล่นได้บอกได้หมดเลยครับ
โอเคครับชื่อเล่นชื่อโอนะ
ครับ
ชื่อจริงก็ทองพูนครับผม
ครับ ครับ
ครับ
พี่ทองพูนนามสกุลมีไหมครับ
สุพรครับ
พี่ทองพูนสุพรครับตรงนี้นี่เขาเรียกว่าบ้านอะไรหมู่อะไรยังไงครับ
สวนฟาร์มเมล่อนแม่หนูแก้วสนธิครับ
นี่คือชื่อสวนที่นี่ถูกไหมครับแล้วนี่ทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่ไร่ยังไงครับ
ทั้งหมดเลยนะถ้าจะเอาทั้งหมดจริงๆนะ21 ไร่
20 ไร่
ครับ
เราทำ แปลงเพาะเมลอนนี่เท่าไหร่ครับ
เราทำ ไร่เศษๆครับ
ไร่เสร็จ มีทั้งหมดเนี่ยมันกี่
กี่โรง
โรงเรือนกันครับ
6 โรงเรือนครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
โรงเรือนหนึ่งนี้สักกี่ต้นกันครับ
คือโรงใหญ่นี่ก็6 คูณ 20ก็400 ต้น
400 ต้น
ครับ2โรงแล้วก็โรง6 คูณ 15 380 ต้น
380 ต้น
ครับ
ทั้งหมดนี่ทั้งหมดกี่ต้นครับ
1,500 ต้น
1,500 ต้น
ครับผม
โอ้โหนี่จำได้ทุกต้นเลยนะครับเพราะปลูกกับมือหมด
ใช่ครับ
ผมอยากถามว่า เพิ่งมาเริ่มต้นในการปลูกเมลอนนี้เมื่อไหร่ครับ
เดือนกรกฎาเนี่ยเพิ่งเริ่มเดือนกรกฎาปี65นะครับ
ปีที่แล้วนี่เอง
ใช่ครับผม
ก่อนหน้านั้นทำอะไรมาก่อนดีกว่า
เอาก่อนหน้านี้ทำไฟฟ้ากับแอร์
เอาละฮะ
ครับผม
เฮ้ยแล้วทำยังไงถึงมาคิดจะปลูกเมลอนครับ
ใจชอบด้วยแหละครับผมแล้วก็พ่อเขาปลูกพวกนี้มาก่อนพวกแตงโมพวกแคนตาลูป
เอาล่ะครับ
ครับผม
หมายความว่า ก่อนหน้านั้นเราไปทำงานด้าน
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
และแอร์
และแอร์
ครับ
แต่ว่ามีความรู้ตั้งแต่คุณพ่อ
ใช่ครับผม
ปลูกแตงโม
ใช่ครับ
กับ แคนตาลูป
แคนตาลูป
โอ้นี่ถือว่าก็มีความรู้ด้านพืชพันธุ์ชนิดนี้เลย
ใช่ครับ
เอาละครับผมมาถามเลยเข้ารัดเข้าเรื่องของเราเลยกันแล้วกันว่า
ครับ
ในการที่การปลูกเมลอนนี่ยากไหมครับ
ถ้าจะว่ายากก็ยากถ้าจะว่าง่ายก็ง่ายครับ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับใจเราดีกว่าใช่ครับ
ใจเราครับ และตอนที่หันมาเริ่มปลูกนะเราได้ไปศึกษาวิธีการกระบวนการอย่างไรครับ
ก็เยอะนะศึกษามาทุกที่เหมือนกันทั้ง YouTube บ้างทั้งไปดูสวนคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับ
ไปดูเข้ามาแล้ว
ไปดูมาเหมือนกัน
สายพันธุ์ที่เราปลูกนี่สายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์จากญี่ปุ่นก็ของเราก็จะเป็นมิโดริกับอาซาฮี
มิโดริคือ
มิโดริก็จะเป็นลูกข้างในของเขาจะเป็นสีเขียว
อ๋อ
ส่วนอาซาฮีข้างในของเขาจะเป็นสีส้ม ครับผม
มิโดริสีเขียวอาซาฮีสีส้ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนื้อข้างในเขาแต่ผลข้างนอกเหมือนกัน
เนื้อข้างใน เหมือนกันถ้าเอาไปวางคู่กันนี้ดูไม่ออกเลยว่าใช่
ดูไม่ออกเลย ว่าไหนอาซาฮี
<laughs> ใช่ว่า
อันไหนมิโดริ
ใช่ครับ
แต่นิยมกันก็คือ
ทั้งสองเลย
ทั้งสองเลย
ใช่ครับ
แต่เวลา
มาสีไหนหมดสีนั้นเลย
เลยครับ
<laughs> ครับ
เอาละครับ นี่เรากำลังเข้าเรื่องนะครับว่า พี่ครับแล้วเราไปนำวิธีการหรือเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ในการมาเพาะพันธุ์เนี่ยเอาจากไหนมาครับ
อันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น
โดยตรงเลย
ใช่
โดยบริษัทเขานำสั่งเข้ามา
ใช่บริษัทนำส่งเข้ามา
เอาเมล็ดพันธุ์จากที่ตามตลาดอะไรไม่ได้เหรอครับที่เขาปลูกแล้วเราไปขูดๆมาแล้วก็ได้ไหมครับ
ถ้าได้อยู่แต่คุณภาพของเขาจะไม่ได้แล้วก็มันไม่ใช่ญี่ปุ่น 100% ของเราต้องญี่ปุ่นจริงๆจากเมล็ดพันธุ์ของเขาจริงๆ
เมล็ดพันธุ์มา
ใช่ครับ
เมื่อได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วเนี่ยเรามาทำยังไงในกระบวนการครับโดยการนำคู่หูมหัศจรรย์หรือว่าหญิงเกษตรไปใช้ช่วงไหนเดี๋ยวเล่าให้ผมโดยละเอียดนะครับผม
อ๋อ โอเคได้ครับ
เริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราทำยังไงกันก่อนครับ
เราเตรียมเมล็ดพันธุ์เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ถุงเพาะของเรา ต้น ที่เราจะปลูกเนี่ยทั้งหมดมันมี 1,500 ต้นเราก็จะเตรียมเมล็ดมา 1,500 เมล็ด
ว้าว
ครับผมแล้วเราก็จะเตรียม กรดเวอร์แพนตัวนี้นะครับ
ดูแพนเนี่ยนะฮะ
เวอร์แพน
กับ
กับไคโตซาน
ไคโตซาน ครับ
ครับผม เอาเมล็ดแช่เข้าไปในถ้วยก่อน
ครับ
เอาไปในถ้วยก่อนแล้วก็ตามด้วยเวอร์แพนแล้วก็ กรดอะมิโน
ครับ1,500 เมล็ดนี่ใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ตัวนี้ใช้ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนเล็กๆนั่นนะฮะ
ครับเล็กๆขาวๆอะครับครึ่งช้อนแล้วก็ตัวนี้ก็จะ
ครับ
ครึ่งฝาไปเลย
ครึ่งฝาเลย
ครึ่งฝาแล้วก็น้ำตามด้วยน้ำเปล่า
กี่ซีซีครับ
350 ซีซี
350ซีซี
ครับแช่เข้าไป
ต่อเมล็ดพันธุ์ 1,500 เมล็ด
ใช่ครับ
เมื่อแช่ไปแล้วเนี่ยเราแช่นานยังไงครับ
แช่ไว้4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ครับ 4 ชั่วโมง
โดยปกติก็4ชั่วโมง
ใช่
แต่เป๊ะไหมครับ4ชั่วโมง
ไม่เป๊ะครับบางทีเราไปหุงข้าวไปทำกับข้าวก็ลืมบ้างแต่ไม่เป็นไรก็มันยังอยู่ในเกณฑ์อยู่แล้ว
ภายใน1วัน
ภายใน1 วัน
เราไปได้รู้วิธีการอย่างนี้มาจากไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็จะดูจากคลิปบ้างแล้วไปดูจากที่อื่นบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ โดยธรรมชาติแล้วตอนที่เรายังไม่รู้จักคู่หูเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาใช้แช่เมล็ดพันธุ์เขาใช้อะไรแช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำอุ่น
น้ำอุ่น
ใช่แช่ในน้ำอุ่น
อ๋อ
3-6 ชั่วโมงแล้วแต่บางคนก็4-6 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้
ประมาณนี้แต่เรามาใช้คู่หู
ใช่ ใช้คู่หูเลยตั้งแต่แรกเลยก็คือเอาคู่หูตัวนี้เลยแช่เข้าไปเลย
ครับเมื่อแช่เสร็จแล้วครับกระบวนการต่อไปทำอย่างไรต่อครับ
ครับ เราก็จะเอาขึ้นมาใส่ถาด มันจะมีถาดเพาะเมล็ดเนาะ
ครับ
ครับเอามาใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเรียงเมล็ดเรียงไว้ กับทั้งหมด 1,500 ในถาดเดียวเลย
ครับ
แล้วก็ ปิดฝาให้สนิท ครับผม พอรอไปอีก4ชั่วโมงก็คือ1วัน
ครับ
ครับสมมุติเราทำวันนี้พรุ่งนี้เช้าเงี้ยเราก็จะไปเปิดดูรากของเขาก็จะงอกออกมา ถ้ารากเขางอกออกมาพร้อมที่จะลงถาดเพาะเราก็เอาไปลงถาดเพาะได้เลย
ไปลงถาดเพาะอีกทีหนึ่ง
ครับก็รากเขาเนี่ยประมาณสัก ครึ่งเซนหรือ1เซนเนี่ยก็ได้เลยครับ
ครับ
ครับ
กระบวนการพอเข้าลงถาดเพาะแล้วอีกกี่วันครับเราถึงจะไปลงแปลงใหญ่อย่างนี้ได้
รอน้องเขาขึ้นมาอีก9วัน
โอ้นี่รักเขามากเลยนะ <laughs> พูดว่ารอน้อง
<laughs> ใช่
อีก9วัน
ใช่ครับ
อีก9วันเนี่ยพอครบ9วันตั้งแต่วันแช่จนลงถาดเพาะเนี่ย9วัน
ถาดเพาะ 9วัน
9วันปุ๊บเอาไปลงยังในแปลงถูกไหมครับ
ครับในแปลงในถุงปลูก
ในถุงในแปลง ถุงปลูก
ใช่ครับ
ในแปลงจากนั้นแล้วเนี่ยครับ เราเริ่มต้นอย่างไรกับการใช้คู่หูมหัศจรรย์อีกครับ
โอเคก็คืออีก3วัน
ครับ
พอให้น้องเขามีใบขึ้นมาอีกสักแทง
3
3ใบเพิ่มขึ้นมาอีก3ใบเราก็จะพ่นน้องเขาเนี่ยแหละ
อ๋อ
ก็คือใช้กรดอะมิโนเวอร์แพนตัวนี้ 1ช้อน
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้เวอร์แพนตัวนี้
ไคโตซาน
ไคโตซานตัวนี้นะครับ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับพ่น3วันครั้ง
ทั้ง 1,500 ต้น
ใช่ครับ
อัตราส่วนคือเท่าไหร่บอกผมอีกทีเถอะ
ก็คือ20 ซีซีต่อน้ำ20
20 ซีซี
ลิตร
20 ลิตร
ครับแล้วตัวนี้1ช้อน ครับ
อ๋อ
ช้อนนิดเดียวเองนะใส่เข้าไป
ช้อนนิดเดียว1ช้อนนะครับ
ครับ
20 ซีซี
ใช่ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตร
ใช่ครับ
จากนั้นก็พ่นทั้งหมด
พ่นทั้งหมด
1,500 ต้น
ใช่ครับ
โดยพร้อมเพรียงกัน
พร้อมเพรียงกัน
กี่วันครั้งนะครับ
3วัน
3วันครั้ง
ครับ
ไปต้นเท่าไหร่ครับ
ไปจนกว่าน้องเขาจะอายุถึง15วัน
หมายถึงว่า15วันนับตั้งแต่ลงดินถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ลงดินในถุงปลูกนี่นะฮะ
ครับ ใช่
15วัน พอถึง15วันแล้วเนี่ย จากนั้นอะไรเกิดขึ้นกับต้นของเขาครับ
ต้นเขาก็จะงอกแล้วก็จะมีแขนงออกมาเราก็จะมาตัดแต่งกิ่งตัดแต่งแขนงของเขาให้เขาสูงขึ้นเรื่อยๆตัวไหนที่ไม่เกี่ยวเราก็จะตัดออกมันจะมีแขนงที่ไม่เกี่ยวเราจะเอาไว้แค่9ถึง 13 ใช่คือ
9 ถึง 13คืออะไรครับ ใบใช่ไหมครับ
ไม่ไอ้แขนงของเขา
อ๋อแขนงนี่
ส่วนใบเขาปล่อยไปเลย เราจะ
ใบปล่อยไปเรื่อยๆ
ครับเราจะเอาไว้ที่ถึงเหล็กแค่นั้นเองเนี่ย
อ๋อถึงเหล็ก
ถ้าพูดอีกอย่างนึงก็เอาไว้แค่30ใบจากข้างล่างขึ้นทั้งหมดเลย
ครับ
30ใบพอ
30ใบ
เลี้ยงแค่ลูกเดียว
อ้าว ทำไมกระบวนการถึงเลี้ยงแค่ลูกเดียวล่ะครับ
ถ้าเลี้ยงลูกเดียวนี่ก็คือว่าเวลาทำความหวานหรืออะไรของเขาเนี่ยมันจะโอเคกว่า
อ๋อ
ครับ โอเคกว่า
ก็หมายความว่าเขาสะสมอาหารได้แน่นอนกว่าดีกว่า
ได้ดีกว่า ครับ
แล้วในเมื่อเราหลังจากนั้นพอ15วันเนี่ยครับ
ครับ
15วันแล้วก็ ทำอะไรอีกครับตอนนั้น
รออีกก็คือเดี๋ยว15 วันพอมาถึง20 วันนี้เราก็จะเริ่มผสมเกสรละ
ครับ
แขนงของเขาก็จะแตกตัวเมียออกมาครับผสมเกสรตัวผู้ผสมเกสรกับตัวเมียดอกตัวผู้จะออกก่อนเขาจะออกตามลำต้นเขาจะออกไปก่อนเลยตามลำต้นเขาไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นตัวเมียออกทีหลัง
ใช่ตัวเมียก็จะออกทีหลัง
แหมตัวเมียนี้ทำไมมาออกล่าช้าเนาะให้ตัวผู้รอเนาะ เมื่อครบ20 วันแล้วเราใช้คู่หูยังไงครับ
ตัวนี้ถ้าช่วงเป็นดอกอยู่ของตัวเมียนะเรายังจะพ่นไม่ได้ต้องรอให้เขาติด3 วันก่อน
ครับ
พอเขาติดลูกเสร็จปุ๊บ3 วันเราก็จะพ่น5 วันครั้งทีนี้
5 วันครั้งอัตราส่วนเมื่อกี้
ใช่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อัตราส่วน20แล้วก็ 1ครับผมเหมือนเดิม
ครับ 20 ซีซีน้ำ20 ลิตรนะครับต่อ1ช้อนเวอร์แพน
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
แล้วพ่นไปอีกกี่วันครับ
5 วันครั้ง
5 วันครั้ง
พ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ
อายุของเขาจนเก็บเกี่ยวนี่
ใช่
กี่วันครับตั้งแต่วันปลูก
หลังผสมเกสร45 วัน
อ๋อพอก็หมายความว่าตลอดอายุรวมกันแล้วเนี่ยมันจะกี่วันครับ
65 วัน
65 วัน
ครับผม
ตั้งแต่เพาะเมล็ดนะครับย้ายลงมาปลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็นับกันไปอีก45 วันได้ผลผลิต
ใช่ครับ ใช่
ก็หมายความว่าอันนี้รวมแล้ว65 วัน
ครับ
แล้วหญิงเกษตรไปใช้ตอนไหนล่ะ
อ๋อหญิงเกษตรเนี่ยเราใช้ตอน ทุกครั้ง5 วันครั้งเราจะผสมน้ำ ครับแล้วก็จะมีตัววัดค่า EC ก็เทราดตามต้นเขาไปเลย เนี่ยนะครับเนี่ย
ครับ ท่านที่เคารพครับปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรเนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปกติแล้วก็ใช้วิธีการโรยเพราะมันเป็นเม็ดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โรยแล้วก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขา
ใช่ใช่
ตามที่จุลินทรีย์เขามีหน้าที่ แต่พี่โอครับ นำไปผสมน้ำ แล้วมาใช้ราดเอา
ใช่ครับ
ใช้รดเอา
ใช่ครับ
ก็หมายความว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าปุ๋ยเนี่ยพี่โอเขาบอกว่าใช้วิธีเนี้ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไปแบบคร่าวๆอย่างนั้นนะครับทำไปแบบง่ายๆอย่างนั้น ท่านมีวิธีคือวัดค่านะครับของปุ๋ยของความเข้มข้นของปุ๋ย
ครับ
ด้วยอัตราส่วนของที่เรียกกันว่า EC ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
และวานความเข้มข้นมันเป็นยังไงครับความเข้มข้น
ความเข้มข้นของเขาก็จะอยู่ที่18ถึง1,800ถึง2,500
1,800 EC
ใช่ครับ
ถึง 2,500 EC
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นอัตราส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ที่
ที่เราจะเอามาใช้กับต้น
เหมาะสม
เมลอน ที่เหมาะสมครับผมถ้าเกินกว่านั้นใบเขาอาจจะหงิกงอไปได้ครับ
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นเทคนิคเป็นวิธีการการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรได้เป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ใช่ครับ
กับเมลอนว่าท่านนั้นใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรนั้นวิธีการคือผสมน้ำแล้วมาราดรดนะครับ ราดรดกี่ครั้งครับในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตรา
5 วันครั้ง
5 วันครั้ง
ครับ
อัตราส่วนยังไงครับ
อัตราส่วนก็คือเราจะวัดตามค่า EC อย่างเดียว คือต้นหนึ่งเราจะใช้อยู่ที่ ลิตรครึ่งต่อต้น
หมายถึงว่าจำนวนไอ้น้ำหนักของปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรนะ
ก็คือเราผสมไปก่อน
อ๋อ
เอาผสมไปเลยครับสมมุติว่า 1,500 ต้นเราผสม สมมุติว่า
ใช้หญิงเกษตรกี่กระสอบ
2กระสอบ
2กระสอบ
ใช่ครับ
ต่อ1ครั้งถูกไหมครับผสมน้ำเสร็จ
ครับผม ใช่
อัตราส่วนน้ำเท่าไหร่ครับเต็มที่
อัตราส่วนน้ำก็ถ้าสมมุติว่าหญิงเกษตร25เนาะ
ครับ
ตัวนั้นก็ต้องใช้
25 กิโล
25กิโลตัวนั้นใช้100ลิตร
น้ำ100ลิตร
ใช่ครับ
เป็นว่าอัตราส่วน25กิโลต่อน้ำ100ลิตรนะครับ
ครับผม
ดังนั้น2กระสอบก็คือน้ำ200ลิตรถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ราดรถไปเลยอันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคที่พี่โอไปได้วิธีคิดนี้มาจากไหนครับ
ใช่ สูตรของพ่อ
สูตรของพ่อเหมือนกัน
ใช่ครับ <laughs> ใช่
คุณพ่อก็ทำแบบนี้ ท่านที่เคารพครับดังนั้นนักการเกษตรผู้ที่กำลังคิดริเริ่มอยากจะปลูกเมลอนแล้วก็ขณะนี้พี่โอเนี่ยให้ความรู้ด้านเมลอนเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นยันเกือบจะจบแล้วเนี่ยด้วยวิธีการปลูกวิธีการใช้นะครับคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็หญิงเกษตรเป็นอย่างดี
ครับผม
หลังจากที่เรา5วัน5วันนั่นนะครับ ทั้งใช้หญิงเกษตรทั้งใช้คู่หูเนี่ย
ครับ
แล้วมันยังไงครับถึงตอนไหนถึงเราจะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างในการเกษตรของเรา
ใบและลำต้นของเขาจะ ใบจะใหญ่
ครับ
ครับลำต้นของเขาก็จะสูง ใหญ่
ครับ
ครับผม
อันนี้เรารู้ได้จากการไปเห็นสวนคนอื่นแล้วเรามาเปรียบเทียบกับสวนเราหรือว่า เราตระหนักรู้ด้วยตัวเองครับ
เปรียบเทียบกันแล้วก็ตระหนักรู้ด้วยครับ
สองอันเลย
ใช่แล้วก็ไปดูสวนคนอื่นด้วยแล้วก็
ก็
มาทำจาก เวอร์แพนแล้วก็หญิงเกษตรเรามาลองเลย
เบอร์ครับ
ใช่ครับ
ก็หมายความว่าที่เราเปรียบเทียบเรารู้ว่ามันใบใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
ลำต้นมีความที่เรียกว่ามีความอวบใหญ่
อวบอิ่ม
อวบอิ่มอันนั้นแน่ อวบอิ่ม
<laughs> ประมาณนี้
แล้ว
ครับ
ผลผลิตของเรา ผมถามไปอย่างนี้เลยกันแล้วกันว่า ทำไมอ่ะในเมื่อเราให้อาหารขนาดนี้อ่ะ ทำไมเราถึงไว้ต้นละหนึ่งลูกอ่ะทั้งๆที่มันสามารถไว้ได้มากกว่าหนึ่งลูกถ้าปกติแล้วเนี่ยในญี่ปุ่นเขาปลูกแบบนี้ไหมครับต้นละหนึ่งลูกไหม
ญี่ปุ่นนี้ก็อาจจะมี2ลูกก็มี3ลูกก็มี
ครับ
ครับ
เราได้ทดลองไหมว่าในเมื่อเรามั่นใจใน สามเกลอแล้วเนี่ย เราทำไมเราไม่เอาไว้2ลูก3ลูกในเมื่อสารอาหารก็ครบขนาดนี้ครับ
อ๋อ ครอบนี้น่าจะยังแต่อนาคตได้ทำแน่นอน
อ๋อเผอิญ
ครับ
ตอนนี้นะครับก็คือยังปลูกแบบตามความเข้าใจของเราว่า
ใช่ครับ
กลัวถูกไหมครับ
ครับ
ว่าถ้าเกิดไปไว้3ลูกแล้วมันจะไม่ได้อย่างที่เราหวังไว้
ใช่
ณวันนี้รู้แล้วว่าผลผลิตในขอบนี้
ครับ
ซึ่งจะเก็บเกี่ยวหมดนี่เดือนไหนครับเนี่ย
น่าจะมันจะไปเป็น
ชุดๆไป
ชุดๆใช่ครับ
นะครับชุดนี้ก็จะไป
อีกทีกุมภา
เสร็จสิ้น สุดท้าย กุมภา
ครับ
ก็ช่วงตรุษจีนนี่ก็รับรองได้ว่านะครับไม่ธรรมดาและพี่โอครับเวลาเราค้าขายเนี่ยเราค้าขายกันยังไงครับวิธีการค้าขายเมลอนเนี่ย
ตัวนี้เราจะส่วนใหญ่ลูกค้าจะเข้ามาตัดเองเลย
อ๋อ
ครับให้เข้ามาตัดเองที่ในสวนเลย
เขาจะรู้ไงครับว่าตัดลูกไหนได้
อ๋อ เราจะทำสัญลักษณ์สีเขาไว้ สมมติว่ามีสีชมพู เราจะมีหลอดใส่ในก้านสีเขาเนาะก้านลูกเขาสีชมพูตัดได้วันนี้
ครับ ครับ
สีเขียวตัดพรุ่งนี้
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ครับเราจะมีสัญลักษณ์สีเขา
เราก็จะนัดลูกค้ามา
ใช่ครับ
และกิโลหรือว่าลูกหรือขายเป็นยังไงครับ
เราจะอยู่ที่สวนเราเนี่ยเราจะขายอยู่ที่โลละ150 บาทครับผม
โลละ 150 บาท
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ที่สวน150 บาท
ใช่ครับ
ถ้าตามตลาดทั่วไปเขาขายกันยังไงครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตัวนี้
แล้วเราตั้งราคาจากอะไรครับ
ตั้งจากตากเราเองเลยจากที่สวนเลย
อ้าว ไม่ได้มีอะไรเป็นมาตรฐานเลย
มี
เอาหัวใจเราเป็นหลัก
ใช่ครับ
ได้กำไรไหมครับ
ตอนแรกก็น่าจะยังแต่ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ตัวแล้วครับ
ครับอยู่ตัวนี้หมายความว่าต้นทุนเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าสมัยที่พี่โอคือนี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับตั้งแต่เดือนกรกฎามา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตอนสมัยคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย
อืม
ถ้าเปรียบกับตอนนี้การใช้ สามเกลอเนี่ย
โอเค
กับคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้ในอดีตของมัน
อืม
มันแตกต่างกันไหมครับไหนว่าต้นทุนในระดับเดียวกันเนี่ย
โอ้โห ตัวนี้นะครับลดต้นทุนไปได้เกือบครึ่งเลยสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห สมมุติเนาะ
ครับ
เราซื้อปุ๋ย100เนี่ยใช้เวอร์แพนเนี่ยแค่20 บาทเอง
อ๋อ
เนี่ยมันลดได้เยอะมากครับตัวเนี้ย
ครับ
ครับตัวนี้แหละ
และปุ๋ยทางดินตาหญิงเกษตรล่ะครับมัน
ครับ ปุ๋ยทางดินเกษตรก็เหมือนกันเพราะว่า5 วันครั้งใส่
หมายว่ามันลดต้นทุนไปเหมือนสมัยก่อน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับเหมือนกัน
ถ้า100 บาทก็เป็น20 บาทเหมือนกัน
ใช่ลดต้นทุนเยอะ
อันนี้เราเพราะเรามีฐานที่มั่นเก่าเดิมก็คือว่าเราเคยปลูกแตงโม
ครับ ใช่ ใช่ครับ
กับแคนตาลูปมาก่อน
ใช่
ดังนั้นเราก็รู้ว่าต้นทุนของแตงโมกับแคนตาลูปอ่ะ
ครับ
นี่ก็ถือว่าพี่น้องนักการเกษตรครับผู้ที่กำลังปลูกแตงโมนะครับปลูกแคนตาลูป ก็ถือว่าท่านกำลังจะได้วิชานะครับจากผู้ที่คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพเกษตรกรรมมาเก่าแต่พี่โอนั้นนะครับก็ได้ลดเลี้ยวไปทำด้านการไฟฟ้าด้านแอร์มาแต่สุดท้ายแล้วครับหัวใจนักการเกษตรที่มองว่าการเกษตรยุคใหม่ที่อินทรีย์ 100% สวนที่นี่ครับ สวนแม่หนูถูกไหมครับ
ครับผม
แก้วสนธิเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นสวนของบรรพบุรุษของพี่โอเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านก็ได้ให้โอกาสพี่โอได้มาทำตัวอย่างต้นแบบนะครับให้กับพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนด้านการเกษตรแล้วท่านเขียนนะครับที่ป้ายท่านว่า 100% อินทรีย์เนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ
สมัยก่อนเนี่ย เรื่องโรคเรื่องแมลงเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหเยอะมากเพราะว่าของเราเนี่ยมันปลูกในโรงเรือนมันจะ ลดพวกแมลง
ครับ
นี่แหละแต่สมัยก่อนเนี่ยมาลงแมลงถ้าเราปลูกข้างนอกเนี่ย เราต้องใช้สารเคมีเพื่อจะมาพ่นเขายาฆ่าแมลง
ฆ่าแมลง อ๋อ
ของเราก็คือไม่ได้ใช้เลยเนื่องจากเรามีมุ้งเราปลูกในมุ้ง ครับเหมือนเรานี่เราเข้าไปอยู่ในมุ้งยุงก็ไม่กัด
ไม่กัดอันนี้เขาอยู่ในมุ้งนะครับก็ไม่มีแมลงมารบกวนเขา
<laughs> ประมาณนี้ใช่ ใช่ใช่ครับ
เอาแมลงไม่มีแล้วครับเพราะแมลงเป็นตัวนำพาเชื้อโรคมาถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
มาดูดกินน้ำเลี้ยงของยอดต่างๆแล้วเรื่องโรคล่ะครับพวกโรคพวกจากเชื้อราเชื้ออะไรที่มีไหมครับ
อ๋อมีเหมือนกันแต่เราก็จะใช้ ไคโตโดมา
ครับ
ครับมาฉีดพ่นเชื้อรา
แล้วตัวไคโตซานของเราช่วยไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ช่วยครับเพราะว่าตัวนี้ก็มันจะลดตั้งแต่เราตอนแรกเลยเราพ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะลดลง มันก็จะน้อยลงเชื้อราก็จะน้อยลง
เหตุผลที่มีเชื้อราเพราะอะไรครับพี่โอครับ
มันชื้นใช่
เพราะต้องรดน้ำทุกวัน
ใช่ต้องรดน้ำทุกวันมันเลยชื้น
มันชื้นดังนั้นส่วนหนึ่งครับคือการปลูกในโรงเรือนก็คือ
ครับผม
ลดเรื่องของแมลงไป
ครับ
เรื่องที่สองก็คือว่า นะครับเรื่องโรคนะ เนื่องจากว่า ในฟาร์มเนี่ยนะครับมันมีความชื้นสูง
ครับ
เชื้อราก็มารบกวนแต่ก็ช่วยได้ด้วยไคโตซานนะครับแล้วก็คู่หู
ครับ ใช่ครับ คู่หู
เมื่อต้นแข็งแรงถูกไหมครับ
ครับ
ไคโตซานไปช่วยในหญิงเกษตรเขาก็ช่วยนะครับ
อ๋อครับผม
เพราะในหญิงเกษตรเองเนี่ยเขาจะไปควบคุมพวก จุลินทรีย์ที่มัน
อืม
มาทำร้ายเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นเชื้อพวกนี้ก็จะลดลงไปตามอัตราส่วน
ครับ
เมื่อเราใช้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ
อืม
อันนี้พี่น้องเกษตรกรครับคงได้รับความรู้และที่สำคัญพี่โอครับที่นี่นี่
ครับ
เรา ถ้าเนี่ยคนได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอยากจะมาหาพี่โอเนี่ยมาหาที่ไหนได้ครับ
มาที่ บางพลับซอย3นนทบุรีมาได้เลยนะครับผม
ครับบางพลับซอย3นนทบุรีมาเจอพี่โอนะครับ
ครับ
สวนแม่หนูแก้วสนธินะครับถามเขารู้จักกันหมดครับมาก็เห็นแต่ถนนแล้วล่ะครับว่าโรงเรือนที่นี่ไม่ธรรมดา
ครับ
ใหญ่โตมโหฬารที่สำคัญ พี่หนูครับปกตินักการเกษตรทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่เปิดเผยเคล็ดลับในการทำการเกษตรเลย
ครับ
ทำไมพี่หนูถึง ให้ความมั่นใจได้ไหมครับว่าเรานั้นใช้ สามเกลอบอกความมั่นใจนี้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ ตัวนี้นะครับผม เข้ามาถามได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้กลัวที่ว่าจะต้องอุบ เรื่องวิชาอะไรนะครับผม ยินดีครับผมเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยครับผม
เนื่องจากว่าเราให้ความมั่นใจว่าเราสามารถสอนให้ความรู้องค์ความรู้ที่เรามีทั้งหมดเรายกให้หมดเลย
ครับ
ใครมาสอบถามได้ถ้าดูจากเทปนี้แล้วยังไม่เข้าใจถูกไหมครับพี่โอครับช่วยแนะนำบอกต่อพี่น้องผู้ปลูกพืชตระกูลแตง
ครับผม
ว่าสิ่งสำคัญสามเกลอช่วยท่านได้อย่างไรเชิญแนะนำหน่อยครับผม
ครับผมตัวนี้ช่วยท่านได้ก็คือลดต้นทุน นะครับ ในการใช้ปุ๋ยเคมีข้างนอกนะครับตัวนี้ ลดต้นทุนได้ถึง 50-70% แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องใช้เวอร์แพนเท่านั้นนะครับผม <laughs> ครับ
น่ารักจริงๆครับนี่ถือว่าเป็นผู้ที่นอกจากให้ความรู้และยังมั่นใจในผลิตภัณฑ์สามเกลอที่สำคัญครับเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่เมื่อไหร่ ขนไปเลยครับความรู้และองค์ประกอบทั้งสามเกลอและองค์ความรู้ด้านการปลูกพืชโดยเฉพาะเมลอนวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณพี่โอเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ที่ได้ให้ความรู้และพลังใจแก่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเมลอน มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศโอกาสหน้าจะหาเรื่องราวดีๆเหล่านี้มานำเสนอท่านต่อไปวันนี้เราทั้งสองขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ ว่าพันหญิงเกษตร
เวอร์แพน ยิงเกษตร
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้แล้ว ใช้แล้วรวย เย้